อ่ะโอเคเนาะทางบ่แก้วเพิ่นก็เดินทางอ่ามาฮอดร้านค้าบ่อนที่เราจะซื้อของของแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือร้านประจำพี่น้องเอ้ยที่เราเคยซื้อเนาะเราก็สิซื้อผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเอาไปให้น้องๆเพิ่นขึ้นมา
ลมใหญ่สาม
อืม อืม
ไปเลยบ่นี่ฮะ
บ่มื้ออื่นเช้าพู้นเพราะว่าเขาสั่งอันอ่าน้ำหวานแล้วเขาปุ้นไว้นี่สิขนไปทีเดียวเลยมื้ออื่นอืมเนาะโอ้ก็หลายเติบเลยนี่พี่น้องสาดก็ได้เลย
นอนโอ้โหภูเขาไปแล้ว
หมอน
อ้าวอีก
อ่าพี่น้อง
พอบ่
อ่าก็ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้เนาะเดี๋ยวทางวาลาก็สิไปซื้อน้ำหวานก่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่ไว้ไหมน้ำมัน
อืม อืม
เวลา
หือ
น้ำมันไปใส่ไว้เลย
เออไปใส่น้ำมันไว้เลยก็ได้เอา
อืมมาหามื้ออื่นตอนเช้าจุบ่
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่คนเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวหล้า สายบุญคุณธรรมคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่รับชมบ่าวหล้าอยู่เนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวหล้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะกะสิมาอัปเดตเนาะเฮือนซานอันบ้านบ่าวแก้วแล้วก็สิพาอั่นบ่าวแก้วเนาะหรือว่าหาทางบ่าวแก้วไปซื้อข้าวของเตรียมอันไปขึ้นบ้านใหม่ของน้องตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากอันเอ่อเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นเสร็จโดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยทางว่าแก้วเพิ่นก็ปลูกแต่ว่าผักบัวนี่ปลูกดินอันนี้ลักษณะคล้ายๆคือดินเค็มพี่น้องเอ้ยมันสิผักบัวนี่มันสิกูดหยองเข้าไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่มักพริกเพิ่นกล้านี่กล้าใส่กระสอบไว้นี่ปลูกใส่กระสอบไว้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะผักบัวพี่น้องเอ้ยผักบัวหัวหอมเนาะนี่มักพริกนะพี่น้องเอ้ยพริกผักบุ้งมันปลูกไว้เนาะพี่น้องนี่นี่ อันน่ะผักอันน่ะพี่น้องเอ้ยเป็นผักอันเอ่อบุรพาพี่น้องเอ้ยนี่เป็นหมากอันนี้ก็หมากอึพี่น้องเอ้ยผักหมากอึเนาะอืมผักหมากอึเพิ่นปลูกหมากอึก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เริ่มใหญ่แล้วเนาะยอดมันหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นก็จะปลูกนี่หมากหุ่งหมากหุ่งก็ดินมันแน่นพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเอ้ยนี่แต่ว่ากล้วยนี่ติดพี่น้องเอ้ยต้นกล้วยติดเนาะนี่บริเวณห้อมๆบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยต้นกล้วยดินอันนี้ประเภทดินแจบพี่น้องมันแน่นมันก็สิบ่อยากเป็นปานใดเนาะอืมกกสิงไข่กกมะม่วงกกกล้วยพี่น้องนี่แต่ว่ามะอึนี่หลายพี่น้องเอ้ยกกมะอึมีดอกมีดอกมียอดเบิดเนาะโอ้นี่แหละก็สิประมาณนี้แหละเพิ่นก็สิขยายต้นบักพริกอะไรออกพี่น้องก้าเวียไว้อยู่ออกมาแถวเดินนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เฮือนชานเพิ่นเฮ็ดอิหยังอันนี้
เออ
สบายดี
สบายดี
อืมเสียอันนี้เนาะ
เลย
ใส่ขี้จิหล่อ
อืม
ใครไปขุดจิหล่อนี่ฮะ
ไปขุดอืมพ่อไปขุด
อ๋อผัวเจ้าเนาะ
เลย
อ๋อไปขุดกับไผนี่
ไปกับลูก
อ๋อหาขุดจิหล่อสิพี่น้องเอ้ยมากินแลงเนาะ
เลย
ก็ดีแหละพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยก็สิพาซุมเพิ่นไปซื้อของเกี่ยมขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยอันบ้านใหม่น้องตุ้ยเนาะคุณเพิ่นกำลังใส่วีใส่หยังพี่น้องเอ้ยทางไอ้แก้วเพิ่นก็ได้เนาะนี่เปลี่ยนบี้รถบี้ล่างก่อนพี่น้องอืมนี่
เปลี่ยนละ
เสร็จแล้วบ่อืมทางเฮาก็สิอาสาอันให้เพิ่นลากเครื่องเข้าไปเนาะพี่น้องแต่ว่าสิไปซื้อเครื่องไว้ก่อนพอมื้ออื่นเช้านี่ต้องออกแต่เช้าๆเนาะว่าสิเดินทางอันไปบ้านน้องตุ้ยมันก็อันสิยากเนาะเพราะว่าสิบห้ากิโลเพื่อไปฮอดภูมันก็สิบ่ทันขึ้นเรือนใหม่เนาะมันสิสายเราต้องออกแต่สี่โมงห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะคือตอนเราไปย่อเรือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเราสิ พาทุกคนไปเบิ่งอันบ่อนที่เราจะซื้อเครื่องทางวลาก็สิซื้อเป็นอันน่ะเสื้ออ่าเป็นประเภทเพศผ้าห่มมุ้งหมอนพี่น้องเอ้ยเอาไปเพิ่มให้ทางน้องตุ้ยอีกอีกที่หนึ่งเอาไปขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเฮาสิพาทุกคนไปพบพ่ออยู่ทางห้านค้าเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคเนาะทางบ่แก้วเพิ่นก็เดินทางอ่ามาฮอดห้านค้าบ่อนที่เฮาจะซื้อของของแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือห้านประจำพี่น้องเอ้ยที่เฮาเคยซื้อเนาะเฮาก็สิซื้อผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเอาไปให้น้องๆเพิ่นเนาะขึ้นเฮือนใหม่เออพี่น้องทางวลาก็สิใช้เงินของทางอันเอื้อยจันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะใช้เงินทางเอื้อยจันเนาะหลังจากอันออกพรรษาแล้วก็สิอ่าพาเพิ่นอันมาเฮ็ดบุญเนาะอันทางอันเอื้อยจันเพิ่นก็บอกมาแนวนั้นเนาะแต่ว่าเวลาสิพาเพิ่นไปเฮ็ดพระเข้าอยู่ทางอันอ่านางเทียมเนาะพี่น้องเฮ็ดพระเข้าอยู่ทางนางเทียมแล้วก็อันเงินส่วนที่เหลือเนาะทางเวลาก็สิให้เพิ่นเอาอันน่ะผ้าห่มโตๆหั่นเด้เบิ่ง
เอาผมโตโต้กับหยัง
ห่มโตๆเบิ่งเอาเอาสามพื้นสิไปเอาขึ้นเฮือนใหม่ของน้องตุ้ยเนาะแล้วก็มุ้งหมอนเด้อหมอนนี่เอาประมาณอันจักสิบหน่วยก็ได้เด้อหมอนแล้วก็มีเงินสมทบเข้ามาทางอ่า เอฟ ซี ฝั่งไทยนำเพิ่นฝากมาให้ห้าร้อยบาทเพิ่นว่าให้ซื้อมุ้งหมอนนำแน่พี่น้องเอ้ยเวลาก็เก็บไว้แต่ด้นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยสิได้มาซื้อมื้อนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะจะให้เพิ่นเขียนบิลให้อ่าหมอนสิบหน่วยเออหมอนสิบหน่วย
ให้ฝนตกชื่อว่าฝนเนาะ
อืมใช่เพิ่นจัดให้เลยพี่น้องเอ้ย
ไปเอาหมอนมาให้กันมาหาหยัง
อืมมุ้งมุ้งสองผืนเด้อ
เอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่
มุ้งนะเอาตัวธรรมดาก็ได้นอนวันสองคนสามคนจังซี่ฮะบ่เฮาซื้อไปขึ้นเฮือนน้องตุ้ยอันนี้ก็ห้านเพิ่นกว้างนะพี่น้องเอ้ยห้านเพิ่นแต่พูนโหเนาะยาวมาพี่เนาะ
สาดไม่ได้เอาบอก
เอามาสาดสองพื้นนำแหน่
แกไปเอาสาดแล้วนะไพ่ชอง
ก็ได้ เขียนบิลแล้วเด้อ
พ่อแม่นบอยังแต่สาดเนาะ
อืม
ไปเอาสาดแล้วเนาะ
แล้วก็ซื้อน้ำเพิ่มอีกพี่น้องเพราะว่าสิใช้งบอันอันน่ะที่เหลือพี่น้องเอ้ยก็สิซื้อข้าวของมาให้เพิ่นเนาะเหลือแล้วก็สิซื้อประเภทอันอย่างอื่นรอบต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ารอบขึ้นเฮือนนี่เราจะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะเอาข้าวของในอันขึ้นเฮือนก่อนพี่น้องเด้อ แล้วก็จะซื้อน้ำส้มน้ำหวานจัก สองแพ็คสามแพ็คพี่น้องเอ้ยเนาะ
ล้านสามแสนหกสิบพัน
ทั้งเบิดล้านสามแสนเนาะ
แม่น
หกสิบพัน
แม่น
อืม
บ่ได้เอาหยังตื่มบ่
เบิ่งเอาออกมาเบิ่งดู มันเขาจะเอาเพิ่มอีก
สาดซอง
สาด สาดสองผืน เอาขึ้นมา
มันใหญ่สาม
อืม อืม
ไปเลยบ่นี่ฮะ
บ่มื้ออื่นเช้าผมว่าเขาสั่งอัน อ่าน้ำหวานแล้วเขาปุ้นไว้นี่สิขนไปทีเดียวเลยมื้ออื่น อืมเนาะโอ้ก็หลายเติบเลยนี่ พี่น้อง สาดก็ได้เลย
นอนโอ้โหเข้าไปแล้ว
มอน
อ้าวอีก
อ่าพี่น้อง
พอบ่
อ่าก็ถือว่าโอเคแล้วซำนี้เนาะเดี๋ยวทางเวลาก็สิไปซื้อน้ำหวานก่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่ไว้แม่น้ำมัน
อืม
เวลา
อือ
น้ำมันไปใส่ไว้เลย
เออไปใส่น้ำมันไว้เลยก็ได้เอา
อืมบ่เฮามื้ออื่นทันเช้าสิบ่ทันเขา ก็นั่นไปแต่เช้าเด้
ใส่ไว้เลย ล้านเท่าไหร่นะ
ล้านสามแสนหกสิบ
ล้านสามแสนหกสิบเนาะโอเคพี่น้องเวลาจะเอาเงินให้เพิ่นก่อนเอาพี่น้องเอ้ยเวลาก็จะใช้เงินของทางเอื้อยลิซ่านำแน่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเงินของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเหลือจาก การสมทบเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะพี่น้องเนาะ ค่าใช้จ่ายน้ำมูกน้ำมันใส่รถ ไถเนาะแล้วก็หลายอย่างซื้อไม้ซื้อตอกที่มันบ่พอแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะทางเวลาก็ เหลือเงินของทางเอื้อยลิซ่าเพิ่นเบิ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า เก้าแสนเนาะใส่เงินเอลิซ่าเก้าแสนแล้วก็
หายแล้ว
เอฟ ซี พังไทยพี่น้องโอ้ย
หายแล้ว
ล่วงเลย
สองตัวใน
มาเข้ามาดู
สองตัวในตัวละสี่สิบเนาะ
อืม เอฟ ซี พังไทยพี่น้องห้าร้อยบาท เพิ่นฝากมาดนแล้วพี่น้องเพิ่นว่าให้ซื้อ อันน่ะที่นอนหมอนมุ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอฟ ซี จากพังไทยห้าร้อยบาทพี่น้อง
แล้วก็จะบอกว่าอันนี้คือละห้าสิบเพิ่มยังสาวพัน
ก็สิ เอาเข้าไปในนี่แหละเนาะหนึ่ง พี่น้องเอ้ย
สองสามสี่ห้าหก
นี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เนาะ สิบ
สิบสี่
เอ่อ
ทอนเลยนะ
แล้ว ทอนแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่อัน
เออ
ก็ลืมพี่น้องเอ้ยลืมอ่าลืมเปิดกล้องเนาะเว้าไปคนเดียวอาบๆเนาะกะเงินทั้งเบิดเนาะกะ ใช้เงินทางอันเอื้อยลิซ่าเนาะงวดสุดท้ายพี่น้องเอ้ยหลังจากเหลือค่า
มามาน้องมา
อัน อ่าเขาเอิ้นสมทบเนาะสมทบสร้างเฮือนน้องตุ้ยแล้วก็เงิน เอฟ ซี ทางฝั่งไทยห้าร้อยบาทแล้วก็เงินนั่นทางเอื้อยจันพี่น้องเอ้ยอันเพิ่มใช้อีกประมาณนั้น หนึ่งแสนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ทางวลาก็ได้จ่ายค่าเสาเนาะเสาบันไดเนาะบันไดเฮือนน้องตุ้ยก็ประมาณหกแสนพี่น้องเอ้ยเนาะและในส่วนที่เหลือก็
ว่าเยอะแยะมากนะ
วลาก็สิพาน้องๆเพิ่นไปทำบุญเนาะก็เป็นจุดประสงค์ของทางอันเอื้อยจันเพิ่นจากฮ่องกงเพิ่นก็รวบรวมเงินอันอ่ากับหมู่คู่เพิ่นฝากมาสมทบอันในครอบครัวน้องตุ้ยเนาะแล้วก็จุดประสงค์ของเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดบุญอ่าวันออกพรรษาพี่น้องเอ้ยเนาะทางวลาก็ได้กลับเมื่อบ้านออกพรรษาแล้วก็หลังออกพรรษาก็สิไปเฮ็ดอีกที่นึงเนาะสิพาคือว่าอันพาเข้าในบ่อนเจ้าเจ้าไปเฮ็ดให้มันก็ได้อยู่บ่
ได้สิเป็นยัง
อันเฮ็ดน้ำนางเทียมผ่านนางเทียมก็ได้เนาะ
โด
เพิ่นก็
อยู่สนุนเนี่ย
ได้พูดคุยกันบ่
ได้คุยกับพ่อแม่เขาก็คุยได้
ได้พูดคุยกันอีก เรื่องจริงบ่นี่
โดยเขาก็ไปตอนนั้นนะ
เอาหลังจากขึ้นเฮือนแล้วเนาะ ขึ้นเฮือนแล้วเขาก็สิพาเพิ่นไปพุ่นเอาบ่
โดยไป
พาเพิ่นขึ้นไปอันอ่าไปเฮ็ดสังฆทานพระเข้าแล้วก็สอบถามพ่อแม่เนาะ
โดย
เอาเวลาก็สิติดตามไปเบิ่งทางครอบครัวน้องตุ้ยเพิ่นสิไปเฮ็ดสังฆทานพระเข้าแต่ว่าสิให้บ่แก้วพาไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ทางเวลาก็สิได้ไปซื้อน้ำอ่าอัดลมอีกเนาะน้ำน้ำเขียวน้ำแดงเนาะเพิ่มเติมอีกไปไปใส่น้ำมันไว้มื้อต้องออกเดินทางแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อ
ใจเด้อ
เนาะแม่ค้าคนสวยพี่น้องเอ้ยเอาโอเคเอาสิให้บ่าวแก้วเพิ่นไปใส่น้ำมันไว้ถ่าเพราะต้องตื่นแต่เด็กๆมื้อพี่น้องเอ้ยไปเลยจะได้จ่ายค่าน้ำมันให้เพิ่นอีกแน่พี่น้องเอ้ยมื้อก็จะได้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยค่าลากแก่อีก สามแสนผู้พี่น้องเอ้ยก็จะใช้เงินของไอ้จันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพอแล้วเท่าไหร่น่ะ
แสนหกพัน
เออแสนห้าพัน
มากับเราได้ก็ใส่เจ้าซ่าหล่าเอ้ยสวัสดีเจ้าสิตื่นแม่เนาะ
เออ มาสูตรได้วันนี้เงินไอ้จันคือเก่าพี่น้องแสนหนึ่งกับห้าพันกีบเนาะ นี่ได้ใบสิบนี่
นี่บอก
นี่นี่ ถอนเอามัน
คือว่า
เออนี่แหละเอา
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย ทอนห้าพันกีบ โอเค เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวเวลาก็สิไปซื้อน้ำอัดลมต่อเนาะพี่น้องใช้งบของไอ้จันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยก็สิสั่งน้ำ ดื่มเพิ่มอีกเนาะน้ำเขียวน้ำแดงพี่น้องเอ้ย เอาน้ำอันไหน น้ำ
เอาน้ำยังไง
น้ำเขียวน้ำแดงหั่นนะ น้ำสไปซ์น้ำเขียวนะ
น้ำเกลือน้ำแดงสไปเอาขวดใหญ่ขวดน้อย
แพ็คเท่าไหร่
แถมนึกตกสิบ
แพ็คใหญ่ได้ เอา เอาประมาณ อ่าเขียวน้ำแดงน้ำเป๊ปซี่ เอาสี่แพ็คก็ได้
แล้วเอาขวดน้อยหมดปะ
เอาขวดใหญ่หั่นดิ
ใหญ่
เอาสี่แพ็ค
ขวดใหญ่และแบบชี้ ราคาต่างหากนะ
เออเออ
เออน้ำโขกก็ได้
เออโค้กโค้กอะไรราคาเดียวเนาะ
เลยห้าแพ็คแล้ว
เอาสี่แพ็คก็ได้เอา อืม อืม อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย สี่แพ็ค หุ่นพี่น้องเอ้ย สี่แพ็คให้เพิ่นเอาขึ้นไป อ่า
เอาเน็ตเอาเน็ตแล้วก็เอาสนุก สนุก
สามแสนเนาะ เจ็ดสิบห้าพันกีบ อ่ะก็จะใช้งบประมาณ ของทางเอื้อยจันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
สามแสนเจ็ดสิบห้า
อ่ะ โอเคสามแสนเจ็ดสิบห้าเนาะ
เหลือสองห้า
เหลือสหาเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย สามแสนเจ็ดสิบห้าพันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จะ เอาไปแต่เช้าพี่น้องเอ้ยออกได้ทางแต่เช้าเนาะผู้นี้ ถ้าเกิดว่า ถ้าออกอันสวยเนาะมันก็สิบ่ทันมันก็จะแปดเก้าสิบโมงผมว่าอันนี้เราไปแต่เช้าๆประมาณห้าโมงไปฮอดภูก็ประมาณเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยก็พอดี อันขึ้นเฮือนขึ้นซานเรียบร้อยเลยเนาะ ไปเอาข้าวปุ้นนะหั่นน่ะก็ได้ อ๋อหั่นน่ะเออว่าพรสั่งไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเฮาใช้เพิ่นไปเอาข้าวปุ้นเนาะไปเอาข้าวปุ้นแล้วแล้วก็ จังสิ อัน ว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย มาฮอดโรงข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เออจ้ะนั่นมืออื่นเขาเขาตื่นเช้ารักมืออื่นกัน
มิดบ่
เขาไปข้ามมืออื่น
อ๋อ
ไปติดนะ
เอาพี่น้องเอ้ย มาข้าวปุ้นเพิ่นบ่ทันได้คั่นเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นก็สิ อันน่ะออกแต่เช้าแล้วก็สิให้เพิ่น อ่ามาแวะเอาใหม่อีกทีหนึงเนาะเอา
โด เดี๋ยว
โอเคพี่น้องเอ้ย มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะทางเวลาก็สิได้ จบคลิปก่อนเนาะแต่เพียงเท่านี้เนาะฝากไปติดตามคลิปมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยสิพ้อกันอยู่บ้านน้องตุ้ยเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย